เรามาถึงนครวัดแล้วครับ
ค่ะนี่คือประตูทางเข้านครวัดที่คือ ทางเข้าที่นครวัดจากนี่ไปถึงโคบลาที่หนึ่งคือมีประมาณ190 เมตร แล้วก็ใช้ทางเอาวันนี้ ตรงกลางนี้ค่ะเขาเรียกว่า ประตูของแม่ทัพหรือว่าประตูของกษัตริย์ มันจะมีอยู่5ประตูอะค่ะ มันจะมีประตูประชาชน ประตูของปราสาทหลังนี้ จะเอียงหรือว่าจะตรงต้องดูที่ข้างๆที่นี้จะมีสระน้ำอยู่อะค่ะแล้วมันจะสะท้อน นี่ค่ะ แต่เอาหยอดของมันมันจะถ้าเกิดว่ามันตรงโอเค ปราสาทตัวนั้นคือยังไม่เอียง
ด้านข้าง สองข้างนี้นะครับ ก็คือบรรณาลัย ที่เก็บหนังสือ สมุดต่างๆ ที่เป็นคัมภีร์ ก่อนที่จะเดินไปถึงตัว ปราสาทนครวัดครับ
ตรงเดียวค่ะที่ยิ้มเห็นฟันตรงนี้ค่ะจุดนี้ค่ะ มีองค์เดียวนะคะ
อักษราที่ยิ้มเห็นฟัน
จุดนี้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ หนู
ตรงไหนเห็นฟัน
นี่ค่ะ นอกนั้นจะยิ้มแบบธรรมดาไม่มี การเกสละออกมาแต่ละท่าคือต่างกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระโปรงการใส่เสื้อมงกุฎ ดอกไม้ ผ้าลำทุกอย่าง ทำเสร็จแล้วก็เขาเอามาตั้งเอาอะไรวันนี้องค์เนี้ยมาตั้งเป็นเนี้ยเป็นที่สักการะบูชาของประชาชนที่เนี่ยค่ะ
นี่ว่าประมาณ1,000 ปีนะ
พันปีพันปี
1,000 กว่าปี คงไม่ถึง2,000เพราะว่าศตวรรษที่20
มี7 กับ 12 พัน
21 1,000 ปีครับ
นี่นะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องราวของระหว่าง ลิงวาสุพรีลิง ที่ทำสงครามกับ เนี่ยค่ะ กับเทวดาตัวนี้ค่ะ แต่ละรูปนะคะตรงนี้ค่ะ
อ่า
จะมีการ มี ตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวเทวดาจะมี เทวดาทุกองค์จะมีกระบองพอ
อืม
ทำสงครามกับลิงแล้วลิงก็เวลามันเจ็บมันก็พยายามจะสู้นะคะมันจับได้ตรงนั้นมันจะกัดตรงนั้นเลยค่ะ มันจับได้ขามันก็กัดขาจับ ตรงไหนจับได้ตรงไหนคือมันกัดตรงนั้นเลย
อันนี้เป็นของเก่าหรือของใหม่
ของเก่าค่ะของเก่าหมดเลยใช่ค่ะของเก่า
นี่ของเก่านะ โอ้โห
เมื่อก่อนนะเขาจะไม่ได้ไม่กัดมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า พอดีนักท่องเที่ยวเวลาที่มาแล้วเห็นแล้วก็อยากลูบอยากแตะอยากถูก
อ๋อ
ก็เลยทำให้รูป ที่เราเห็นเนี่ยเป็นเงาเงาเนี่ย จะมีรอยมือของนักท่องเที่ยวเลยทีนี้เขาก็กลัวว่ารูปมันจะสึกเขาก็เลยกางไว้ตรงเนี้ย
ตอนนี้อยู่ในปราสาทนครวัดแล้วนะครับ ไกด์น้องธัญญาก็พาเดิน อลังการมากและก็ยิ่งใหญ่นะครับ ตรงนี้ จุดนี้ก็คือเวลาหันออกไปก็คือ มองเป็นออกไปก็คือเป็นประตูทางเข้าครับ นู่นนะฮะไกลลิบๆนู่น ที่เดินเข้ามาครับ
ค่ะตรงนี้ค่ะเราจะเห็นเลยค่ะไอ้จุดที่เราเดินมามันจะสูงขึ้นสูงขึ้นใช่ไหมคะมันก็เปรียบสมมติว่า คนที่สร้างอ่ะ คนที่สร้างตรงนี้ค่ะคนที่อยู่จุดสูงสุดคือเป็นกษัตริย์เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่และคนที่เดินลงมาเป็นคนที่เปรียบเสมือนว่าเป็นทาสของเราแล้วก็คอยแบบเคารพบัญชาเราคอยทำตามเราทุกอย่างและคนที่อยู่ข้างบนคือเป็นกษัตริย์ที่สูง แล้วเขาก็เลยทำแบบทางที่มาเนี่ยคือมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นตลอดเลยค่ะ
สูงขึ้นเรื่อยๆนะ
และจุดใช่ค่ะแล้วก็ความสูงของปราสาทนครวัดทั้งหมดก็มี 65 เมตรนะคะแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ในเขตเสียมเรียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมภัตตาคารนะอะไรต่างๆแล้วแต่นะคะ ห้ามเกินสูงห้ามสูงเกิน 65 เมตรห้ามสูงกว่าปราสาทนครวัดนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เราจะดูว่าการสั่ง ปราสาทเนี้ยถ้าความสูงเท่าไหร่ความลึกก็เท่านั้น
อืม
ความสูง 65 เมตรความลึกก็ต้อง 65 เมตรเหมือนกันค่ะ
ครับ
และนี่คือหยอดกลางของปราสาทนครวัดนะคะจุดกลางคือ ตรงทางคืนของปราสาทนครวัดมีทั้งหมด8ทิศ แล้วก็บันไดทางคืนนะคะตรงนี้นะคะ คือความชันคือชันมาก 90 องศานะคะทางขึ้นไปแล้วก็จะมีทั้งหมด 42 ชั้นแล้วก็การสร้างปราสาทหลังเนี้ยจุดกลางก็เปรียบเสมือนว่าเขาพระสุเมน
อือฮึ
และจะมีอยู่จุดกลางอีกฝั่งหนึ่งเมื่อก่อนเขาก็จะให้เราคืน ไปอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะไม่ใช้บันไดไม้แต่เดี๋ยวนี้ เขามีให้เข้าแค่ด้านเดียวนะคะก็ปิดหมดเลย7ด้าน
อืม
มีอีกข้างหนึ่งให้คืนไป
ครับกำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ ยอด ปราง นครวัด สูงชัน 90 องศา ลมแรงด้วย เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนดีกว่า หลังจากเดินขึ้นมานะครับ นี่อยู่บนตัวปราสาทแล้วนะครับ มองแมงล่าง ยิ่งใหญ่มาก มองไปด้านขวา มองด้านซ้าย เดินตรงไปเพื่อจะได้เห็น ข้างหน้าเป็นทางเข้านะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นก็คือประตูทางเข้านะครับ ที่เดินมาจากข้างหน้านู้น ครับตอนนี้ผมยืนอยู่บน ชั้นที่ชั้น2นะครับที่ขึ้นมาของ พระนครวัดนะครับปราสาทนครวัด ซึ่งมองไกลออกไปนะครับก็จะเป็นทางเข้าทางนู้นนะครับ กว่าจะเดินมาถึงนี่ก็ไกลมากนะครับแล้วก็จะมีจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยก็มายืนถ่ายรูปก่อนที่จะเดินขึ้นมาครับ ยิ่งใหญ่มากครับ นี่ก็หันมาดูว่าเป็นลายหินนะครับ แล้วก็มี พระพุทธรูป เป็นหิน แข็งแกร่งแข็งแรง ยิ่งใหญ่เหลือเกิน นักท่องเที่ยวที่มาในเกาหลีชาวเกาหลีเยอะนะครับ มีพุทธรูปทรงนาคปลกนะครับปางนาคปลก
我晓得。
นี่เป็น เห็นน้องธัญญาบอก พระเจ้าชัยวรมันที่7ส่งทัพช้าง กับทัพมานะครับ นี่ฮะทหารเนี่ย เดินอยู่ตรงนี้ ทัพช้างครับที่เห็น
เป็นรูกลุ่มเดียวกัน
รูปเหมือนกัน
นี่ก็จะเขียนเป็นภาษาสันสกฤตของกัมพูชา สมัยก่อน
โอ้มีเขียนด้วย
นี่คือเสือเคาะ
เสื้อเกราะ
ค่ะเสือเคาะ
จุดมหาภารตะครับ เดินมีกับอุโมงค์ เป็นช่องโดยรอบแล้วก็มองออกไปข้างนอกเป็นทางเข้าครับคนกำลังมาเยอะเหมือนกันนะตอนเนี้ย คนเริ่มเข้ามาครับ ก็หลังจากเดิน จาก ทั่ววนนครวัดออกมาแล้วก็เดินออกมาข้างนอกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมง ผมแล้วก็อยากจะหันหลังมองกลับไปครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นคลอง ใหญ่มากอยู่รอบ นครวัดนะครับ ให้มองกลับไปครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจคลิป เที่ยวนครวัดครับอยากให้คนไทยได้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ อยู่ใกล้เมืองไทยแค่นี้เองแล้วก็กำลังจะเปิดประชาคมอาเซียนแล้วด้วย การเดินทางก็ไม่ยากครับ ใกล้บ้าน เรามากครับ นักท่องเที่ยวจีน เกาหลีฮ่องกงจากยุโรป จากอเมริกาเข้ามาไกลได้ครับเราอยู่แค่นี้เองนะครับก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวนะครับ เสียมเรียบกัมพูชาครับ